สวัสดีค่ะ พามาเช็คสต๊อกรถที่ อีซูซุพระนครสาขาบางขันนะคะ ก็จะมีแคปสีขาวนะคะ เครื่อง 1900ก็จะเป็นตอนเดียว เครื่อง 3,000 สีเทา สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็จะมาต่อด้วย Speed X Series สีดำนะคะ เป็นแคปนะคะแคป Speed นะคะ ที่จอดรออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแคป Highlander นะคะ LDA แล้วก็ตอนเดียวตัว SDA นะคะตอนเดียวเราเยอะมากดูสิ ดูสิ ตอนเดียวเราเยอะมาก แล้วก็จะเป็น Highlander LDA สีดำนะคะ ที่ไหนไม่มีก็ลองเช็คมาที่ Isuzu สาขาบางขันก่อนนะคะ ติดต่อเซลล์หน่อยได้เลยนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรทั้งครอบครัวครัว Isuzu แล้วก็ลูกค้าเก่าธนชาตเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะมีเงินหลักหมื่นต้นนะคะ เราก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Isuzu มาสอบถามได้ที่เบอร์ 0986728 199 นะคะ เซลล์หน่อยนะคะ สอบถามได้ทุกอาชีพนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายรับเหมาทั่วไปนะคะ ที่ไม่มีสลิปเงินเดือน หรือปรึกษาที่ไหนแล้วไม่ผ่านนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ หน่อยมีไฟแนนซ์วิ่งต่างจังหวัดทุกสาขานะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ยินดีให้บริ